ที่ผ่านสองสาเหตุมาแล้วนะครับคนเราป่วยเพราะอะไรนะ เพราะว่า เราไปสัมผัสกับเชื้อโรคจริงไหมครับนั่นเรื่องที่หนึ่งสัมผัสกับเชื้อโรคเข้าไปก็เจ็บป่วยแล้วครับ เป็นไข้สารพัดไข้เลยนะครับไข้หวัดเล็กไข้หวัดใหญ่ทั้งหลาย พวกนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของการไปเจอเชื้อโรคมาเรื่องที่สองก็คือ เป็นอาการป่วยที่เราก็ไม่รู้ตัวว่าเรากำลังป่วยอยู่ เพราะว่าเราขาดสารอาหารบางตัว หรือเพราะว่าเราได้สารอาหารบางตัวเกินมานะครับเราอ้วนเรามีไขมันในเลือดเยอะเรา เป็นเบาหวานอะไรพวกนี้พวกนี้จากสาเหตุที่สอง สาเหตุที่สาม ซึ่งนำพามาสู่ โรคร้ายแรง นะครับ สาเหตุที่สามนี่ก็คือเราป่วยเพราะ สิ่งเล็กๆนะครับที่เรียกว่าอนุมูลอิสระ มันเล็กจริงแต่มันร้ายมาก มันเล็กแต่มันร้ายจริงๆนะครับอนุมูลอิสระทุกวันนี้ถือว่าเป็นเพชฌฆาต ที่ฆ่าคน ที่ฆ่าคน มากที่สุดในในโลกเลยนะครับ สิ่งที่ฆ่าคนให้ตายได้เนี่ยไม่ใช่ไวรัสโควิดไม่ใช่ไม่ใช่อุบัติเหตุในท้องถนน ไม่ใช่ ไม่ใช่น้ำตาลด้วยนะครับที่บอกว่าคนน้ำตาลทำให้คนป่วยด้วยเป็นเบาหวานแล้วก็ตายเยอะคนเป็นเบาหวานตายชั่วโมงละหกคน ชั่วโมงนึงแค่หกคนเองนะในประเทศไทยเนาะทั่วโลกนี่อีกเยอะเลยมากเลย แต่ว่าอนุมูลอิสระทำให้คนตาย มากกว่านั้นเยอะครับอนุมูลอิสระ นะครับ มันเป็นอนุมูลเล็กๆเรามองไม่เห็นหรอกครับ ในบุหรี่หนึ่งมวนที่เราสูบเข้าไปในควันบุหรี่ที่เราอัดเข้าไปในปอดเราเนี่ย มีอนุมูลอิสระพวกนี้นะซึ่งเปรียบเสมือนลูกระเบิดเล็กๆระเบิดปิงปองเนี่ย เป็นล้านล้านลูกเลย นะครับหน้าตามันก็เหมือนกับในภาพที่ผมเอาขึ้นที่หน้าจอตรงนี้นะครับ มันร้ายมากมันร้ายมากเมื่อมันเข้าไปสู่ในร่างกายเราเนี่ย อนุมูลอิสระเนี่ยมันก็โจมตีร่างกายให้เกิดการระเบิด เล็กๆตลอดเวลาเลย แต่ความที่มันเล็กเนี่ยเสียงระเบิดมันก็เลยไม่ดังเปี้ยงป้างออกมาจนเราได้ยินเนี่ย แต่จริงๆอานุภาพของการระเบิดเนี่ย มันร้ายนะ มันร้าย ลองมองที่หน้าจอดูเห็นไหมครับว่าเซลล์ร่างกายของเราหนึ่งเซลล์เนี่ยเซลล์ร่างกายของเราเนี่ย จะมีลักษณะคล้ายๆกับไข่ไก่ฟองหนึ่งที่เราตอกออกมานะ มนุษย์เราเซลล์แต่ละเซลล์ไม่มีผนังเซลล์นะเวลาที่เราตอกไข่ออกมานะครับก็จะมีไข่ขาวแล้วก็ไข่แดงอยู่ตรงกลางนะครับที่เรียกว่านิวเคลียส มนุษย์เรามีเซลล์เล็กๆแบบนี้เนี่ยที่ประกอบขึ้นมาเป็นตัวร่างกายเราเนี่ยสองล้านล้านเซลล์นะ สองล้านล้านคำว่าล้านพูดสองครั้งนะครับเยอะมากกว่าจะเป็นมนุษย์ได้หนึ่งคนเนี่ย ธรรมชาติได้สร้างเซลล์เล็กๆขึ้นมาสองล้านล้านเซลล์ นะครับเยอะไหมเยอะนะครับแต่อย่างที่ผมบอกว่า บุหรี่มวนหนึ่งเนี่ยที่เราสูบเข้าไปหรือเรานั่งติดกับคนสูบบุหรี่เนี่ยคนนั้นสูบบุหรี่มันสูบแล้วมันต้องเป็นยังไงมันอมเอาไว้ไหม ไม่มันก็ต้องพ่นออกมาจริงนะ สูบเข้าไปมันก็พ่นควันบุหรี่มือสองเนี่ยอันตรายกว่ามือหนึ่งอีกนะ การที่เราไป สูดเอาควันบุหรี่ ที่คนอื่นสูดเข้าไปแล้วเนี่ยโอ้โหแย่มากๆนะครับ พวกควันบุหรี่พวกนี้ก็จะมีอนุมูลอิสระเนี่ยเข้าไปเป็นล้านล้าน เป็นล้านล้านอนุมูลเลยนะ มันก็จะเข้าไปทำให้ร่างกายเซลล์ร่างกายของเราเนี่ยจากที่มีสภาพสวยๆนะเหมือนไข่ขาวที่มีไข่แดงอยู่ตรงกลางสวยๆพวกนี้นะครับ พอโดนเจ้าอนุมูลอิสระทำลายเนี่ย เซลล์พวกนี้ก็จะเป็นยังไงครับ อักเสบ เกิดเหมือนกับมีลูกประทัดเนี่ยไประเบิดเปี้ยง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 เนี่ยเกิดเป็นแผล เล็กๆนะครับทำให้เซลล์ของเราเนี่ยเสียสภาพไป เสียสภาพไปเซลล์บางเซลล์ตายไปเลยนะครับตายไปเลยตายก็ตายไม่เป็นไรจริงไหม แต่เซลล์ที่ไม่ตายถูกทำลายแล้วแต่ไม่ยอมตาย บางเซลล์ บางเซลล์ สารพันธุกรรมที่อยู่ในเซลล์ตรงอยู่ในไข่ขาวในไข่ขาวจะมี ดี เอ็น เอ อยู่จะมีสารพันธุกรรมอยู่ บางครั้งเราโชคร้ายครับ อนุมูลอิสระไปทำให้ ดี เอ็น เอ ของเซลล์บางเซลล์นะ เกิดการทำงานที่ ผิดปกติ จากเดิมที่เขาเคยเป็นเซลล์ที่ทำงานได้ตามปกตินะครับแต่เมื่อมัน ดี เอ็น เอ มันทำงานผิดปกติ มันก็จะกลายเป็นเซลล์ที่เพี้ยนเลยทีนี้นะครับบ้าไปเลย เซลล์เซลล์นั้นก็จะมีการแบ่งตัวจากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสี่จากสี่เป็นแปดทวีคูณไปเรื่อยๆด้วยอัตราที่เร็วกว่าเซลล์ทั่วๆไปเป็นพันๆเท่าเลยนะ ทุกคนคงรู้นะว่าผมกำลังหมายถึงอะไร ใช่ครับเซลล์มะเร็ง นะครับ สาเหตุหนึ่งของโรคมะเร็งเนี่ยก็คือ เซลล์ของร่างกายเราเซลล์ใดเซลล์หนึ่ง อย่าลืมนะร่างกายของเราเนี่ยมีเซลล์เล็กๆแบบนี้ถึงสองล้านล้านเซลล์นะ นะครับ บางเซลล์พัฒนาไปเป็น ตับอ่อน ที่ใช้ในการผลิตอินซูลิน บางเซลล์พัฒนาไปเป็นสมองบางเซลล์พัฒนาไปเป็นปอดเห็นไหมครับ บางเซลล์พัฒนาไปเป็น มดลูกของผู้หญิง นะครับเพราะฉะนั้นเรามีเซลล์ถึงสองล้านล้านเซลล์ สองล้านล้านเซลล์แต่เวลาที่เราจะเป็นมะเร็งมันเริ่มต้นจากเซลล์แค่เซลล์เดียวนะ มันไม่ต้องการเซลล์เยอะแยะมากมายเลยมีแค่เซลล์เซลล์เดียวที่โชคร้ายถูกเจ้าอนุมูลอิสระ อาจจะมาจากควันบุหรี่ที่เราสูบเข้าไป อาจจะมาจากควันบุหรี่ที่เราได้รับจากคนข้างๆ อาจจะมาจากความเครียดอาจจะมาจากแสงแดดอาจจะมาจากยาฆ่าแมลงที่ปนเปื้อนมากับผลไม้ที่เราซื้อกินตามท้องตลาด อาจจะมาจากอาหารปิ้งย่างที่ย่างสุกจนเกินไปจนไหม้เกรียมที่เราซื้อกินตอนเช้า นะครับอาจจะมาจากขนมปังที่เริ่มจะมีราขึ้นแล้วแต่เราไม่ทันสังเกตเราก็ยังกินเข้าไปอยู่ จะมาจากอะไรก็ไม่รู้นะครับอนุมูลอิสระนี่มันร้ายจริงๆมันเราแทบจะไม่รู้เลยว่าเราได้เอามันเข้าสู่ร่างกายไปเรียบร้อยแล้วได้หายใจเอาเจ้าอนุมูลอิสระเข้าไปสู่ร่างกายเรียบร้อยแล้วใน พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับที่เรากลัวๆกันเนี่ยในนั้นอ่ะอนุมูลอิสระเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับอนุมูลอิสระพาให้เกิดโรค ที่ที่ร้ายแรงที่เราไม่อยากเป็นเลยมะเร็ง ใช่ โรคอัลไซเมอร์ใช่โรคความดันโรค เบาหวานโรคอะไรทั้งหลายเนี่ยเบาหวานนี่ก็เกิดจากอนุมูลอิสระนะครับมันเข้าไปทำลายอวัยวะที่ใช้ในการผลิต ฮอร์โมนอินซูลินจนอวัยวะนั้นน่ะทำงาน ไม่ได้ละ เมื่อร่างกายมีฮอร์โมนอินซูลินไม่พอเราก็เป็นเบาหวาน นะครับนอกจากจะได้เป็นอบตอบจแล้วยังได้เป็นเบาหวานเพิ่มขึ้นไปอีกตำแหน่งหนึ่งนะ ชีวิตก็จะหมดสนุกไปเยอะเลยจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกนะครับทุกวันนี้ คน ตายต่อนาทีต่อวินาทีเนี่ยจาก เจ้าอนุมูลอิสระที่ก่อให้เกิดโรค เอ็น ซี ดี ทั่วโลกเนี่ยนะต้องบอกว่าสูงที่สุด เหนือกว่าทุกเหตุผลเลยเหนือกว่าทุกสาเหตุเหนือกว่าเชื้อโรค เหนือกว่า สภาวะหรืออุบัติเหตุนะครับ อนุมูลอิสระเนี่ยฆ่าคนตายเนี่ยต้องบอกว่ามหาศาลมากๆเลยนะครับมหาศาลมากๆ